เช้าวันที่3นะครับ9 โมงโอ้โหยังหนาวอยู่เลย ที่น้ำตกไทรโยคครับ มันดูอุณหภูมิมันเท่าไหร่17 องศาครับ เย็นมาก แดดออกแล้ว กับบรรยากาศน้ำตกครับ นอนริมน้ำตกกันเลย เราเดี๋ยวเดินทางต่อครับ แบตเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แบตเราใกล้จะหมดแล้ว เหลือ 30% นี่ครับโคโซ่ใช้งานได้จริง มีตัวนี้ครับแบตไม่หมดแน่นอน อยู่ได้ตั้ง3 วันแล้วเนี่ย หมดแล้วชาร์จ เราต่อตรงไปเลยนะครับเปิดสวิตช์ไม่ต้องติดรถ19 องศาครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะออกเตรียมกลับกันแล้ว ชาร์จไว้ก่อน นี่เก็บใกล้หมดแล้วครับ ไปเรียนต่อ
วันนี้เราก็กลับกันนะครับ ก็ได้ ได้ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งอุทยานไซโยก เมื่อกี้ก็แวะดูสถานีรถไฟประวัติศาสตร์ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราไปต่อ
เจอแมงมุมนะครับนี่ตัวเบอเริ่มเลย
โอ้ที่อื่นดีเดี๋ยวก็มาติดของ
ดีนะมองก่อน โอ้ย โอ้ยดูยายมันดิ
โอ้แก รู้ป่ะมันติดแกมาจากตรงไหน ที่ฉันออกจากเสื้อแกแมงมุมเต็มเลย
เหรอ
ใยอ่ะเออแกไปมุดต้นไม้ต้นนั้นน่ะที่แกไม่เอาออกไปแล้ว
จะโชว์กล้อง
อืม
หลับไม่อะไรดิตัวมันใหญ่นี่ดิ ต่อยใหญ่ได้ดิ แต่ยกน้อยเหรอ นี่ไปกี่ชั้นเนี่ย คนไม่ค่อยเยอะเลยนะ
จะอ้วกเลยครับ กินน้ำมา
โหแต่ก็สู้บันไดโบสถ์นั้นไม่ได้หรอก เฮ้ยโหสวยเหมือนกันนี่ว่า มีเครื่องปั๊มน้ำมาดูดิ ดูดิมีเครื่องปั๊มน้ำอ่ะ
จริงพี่
เฮ้ยตรงนี้ดีกว่า
เอาเลย
นั่งดูเล่นน้ำตกอ่ะ
ดูเขาเล่นเนาะ
เล่นน้ำเลย
ไปพี่ต้องเดินนะ น้ำเย็นเดินไม่ยาก
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นถ้ำเหรอข้างบนอ่ะ
ไม่รู้
ดูว่าล่ะไปเปล่า
เปียกเปล่า
เดี๋ยวหนูรอดีกว่ารองเท้ามันเปียกว่ะ
ไปดิป่ะ
ไม่ถกขาวันนั้นพี่ก็ขึ้นไปถกขา
ไม่ใส่อะไรหรอกเดี๋ยวหายหรอก
อะไร
รองเท้าอ่ะ
ไอ้เจ้า ไม่วันนั้นผมมาน้ำมันไม่ไหลตรงนี้บันไดแห้ง
นี่แหละที่เขาเรียกว่าหัวบันไดไม่แห้ง
เรื่องจริง
เฮ้ยอันนี้ปฏิภาณนี่ ระวังลื่นนะห้ามปีนหน้าผา เฮ้ยเข้าไปในนี้ได้นะ ใช้ได้ใช้ได้น้ำตกแท้ น้ำมาจากไหนวะ คือปั๊มน้ำเหรอ เออพามุดเข้าไปในนี้ก่อน เดี๋ยวมุดเข้าไปในถ้ำเนี่ยเดี๋ยวพายูเซอร์มุดเข้าไปในถ้ำก่อน ลื่นป่ะวะ เฮ้ยมันไม่ลื่นนะเนี่ยโอ้
เปียก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ตะไคร่ระวังลื่น
เฮ้ยลื่น
อันนั้นลื่นเดินมาพี่
อันนี้ลื่นต้องมาตรงนี้ตรงขาวๆตรงขาวไม่ลื่น เฮ้ยสวยว่ะ
เนี่ยเป็นอย่างนี้
เฮ้ยมันเป็นมรกตนะเนี่ย โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ ไงเดี๋ยวถ่ายให้
ว้า
สวยสวยอยู่นี่ เป็นถ้ำน้ำตก เฮ้ยมันไม่ลื่นวะ
แต่ล่างต้องลื่น
น่าจะมีตะไคร่นะ
ใช่
ดูน้ำมันหยดจากข้างบนนะครับ นี่หินย้อยหินย้อย
อายุกว่า300 ล้านปีนะ
โอ้ย300 ล้านปีเหรอ สมัยไดโนเสาร์เลยเนี่ย
ก่อนไดโนเสาร์เนี่ยบ้าน
ยุคก่อนไดโนเสาร์เนี่ย สวยสวยที่นี่ใกล้ๆครับใกล้ๆกรุงเทพมีมาได้ ให้ชมบรรยากาศ แวะมาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันต่อ พอเดินไปดูหัวจักรไง
นี่ประติมากรรมเลย
เฮ้ยต้นไผ่เหรอ เฮ้ยปีนได้ต้นไผ่เนี้ย
ไข่ไหมล่ะดูแม่งสลักกันไว้ดิแกะเอาไว้
โอ้โหนี่ดูคนไทยเป็นไง
กิกเซอร์ว่ากิกเซอร์
เฮ้ยอย่าเลย โอ้โหพวกสักไว้เต็มเลย อ๋อนี่น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ
ตรงนี้ก็น่าสไลด์นะ
ที่เราไปนอนแต่โยกใหญ่
เออ ที่นอนเมื่อเช้าเป็นไทรโยคใหญ่นะ
นี่อันนี้บอก
เนี่ยที่ปั๊มนี่ไง
มันจะตรงข้างล่างมันยังอยู่
พี่ออยแป๊บนึงนะ
เนี่ยรางรถไฟอ่ะที่เขาสร้างอ่ะ เนี่ย
ชื่อรถจักรไอน้ำ C56 หมายเลข 702 ผลิตในประเทศญี่ปุ่น
อืม
นำมาใช้ในปี 2489 ถึง 2519 การรถไฟแห่งประเทศไทยจัดมอบให้จังหวัดกาญจนบุรีไว้ที่น้ำตกไทรโยคเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์และส่งเสริมการท่องเที่ยว
เฮ้ยมีสถานีด้วยเนี่ย เนี่ยถ้าเขาไม่ตัดไปตรงนี้นะออกไปยันนู่นเลยเนี่ย
2538
แบบน้ำท่วม
เอ้ยไม่ใช่นี่เขาจำลองเลย
28
จำลองรางเลย
ไม่ได้จำลองเนี่ยเขาใช้จริงแต่เขาตัดออกไปก่อนไง นี่หัวรถไฟ
เดี๋ยวดูหน่อยมี Made in Japan นะครับ
จากไอ้น้ำใช่ป่ะเนี่ย นี่ดูการเดินนะ ขับได้อยู่ปะเนี่ย
ได้นี่เดี๋ยวขึ้นไปติดเครื่องให้
เฮ้ยเนี่ยเขารับปะยางรถไฟเนี่ย
ไอเอิร์ธเราไฟแช็กมาจุด
ที่มาของน้ำตกเมื่อกี้ ต้นน้ำ
ต้นน้ำตกต้นน้ำตก
ต้นน้ำตกนี่
ต้นน้ำตกไทรโยกให้ดูหน่อย
โอ้โห พวกหมุนใหญ่เลยเมื่อกี้
บอกเพจนี้ไม่มีดราม่าครับรีวิวกันตรงๆ
<laughs> นี่นะครับ
ดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีครับ
โอ้
เดี๋ยวไปล้างเท้าต้นน้ำกันหน่อยวะล่ะ
<laughs>
ข้างล่างกันได้เล่นน้ำสนุกสนุกหน่อย
โหชัดเจนเลยครับ นี่
แหมเมื่อกี้ไม่เห็นคนทำน้ำตกไม่เปิดหันมาถ่ายหันมา
โหชัดเลย
ถ่ายคนโยกน้ำตกหันมา
นี่น้ำตกของแท้
ประตูน้ำเห็นไหม ก็มันไหลลงมาเนี่ย
เนี่ย
ก็
<laughs>
นั่นแหละมันเป็นคลองส่งน้ำมา
เนี่ยประตูน้ำที่เขาเปิด
ก็เมื่อกี้ไม่เห็นพี่เขาโยกอยู่เขาบอกวันนี้คนเยอะเดี๋ยวเปิดน้ำแทงเลย
<laughs>
อ้าว
อ้าวเรื่องจริง
มึงไปดูสิเนี่ยมันไหลมาจากคลองเนี่ยนะ
เนี่ย
เหมือนเรา
แล้วข้างล่างก็เป็นน้ำตกเมื่อกี้นะครับ
แล้วเขา
ไม่ใช่มันเป็นคลองส่งน้ำไปดู
ไม่ได้ไงเขาปั๊มตรงนี้แล้ววนขึ้นไป
จบเลย
โหเนี่ย
หลอกลวง
แล้วถ้าคลิปนี้ออกไปโดนปิดอีกใช่ป่ะเขาเรียกว่าอะไรเปิดโปงอุทยานโดนปิดอีกโดนปิดช่องจบเลย
ห้ามเข้าหน้าน้ำตกเนี่ยบอกห้ามเข้านะ ทำแหละทำแหละ
นี่
อาจจะเล่นดีเลยไม่ได้แม่ซื้อไปแล้ว ถือกล้องเก็บตัว
พอแล้ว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 
ถือกล้องไม่รู้เรื่อง
ออกจากน้ำตกไซโยกน้อยนะครับเดี๋ยวไปถ้ำกาแฟกันต่อ ก่อนทำกระแสเติมน้ำมันก่อน คนเที่ยวเยอะมาก ตอนนี้เราถึงแล้วครับ ไม่แต่ถ้าเราไปฝั่งนู้นจะใกล้กว่าหรือเปล่า ถ้าเราไปฝั่งนู้นมันจะใกล้กว่าหรือเปล่า
ถ้าไปฝั่งนู้นน่ะเราต้องวนออกจุดเดิมเลยนะจุดที่เราแยกเข้าอ่ะแล้วก็ขี่ตรงนี้อีกแล้วก็ขี่ขึ้นเขามา
แล้ว ถ้าอย่างนี้เรากลับไปก็ต้องกลับทางเดิมอยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่
เออ งั้นจอดตรงนี้ก่อนก็ได้งั้นกลับก็ได้กลับยาวไปเลย
ใช่แล้วก็กลับก็ขี่ออก
เออโอเค
ถ้าไม่งั้นเราต้องไปเข้าเริ่มต้นจากถนนใหญ่เราต้องขึ้นเขาเข้ามาใหม่
เออ
แต่มันแค่คนละฝั่งกัน
ไม่เดี๋ยวก็เดินทะลุเหมือนกัน เนี่ย พาดูนี่สถานีรถไฟถ้ำกระแส เฮ้ยรถรางนี่ว่ะ อ๋อเนี่ยเป็นรถที่แบบทำ
เป็นไงล่ะพี่ออย เสียงดังก็จริง
ไม่พี่ เห็นว่าตรงนั้นสวยกว่ากลัวไม่ได้ไปดู
รถยกเก่านะเดี๋ยวพาไปดู ปั้นจันนะ
ไม่รู้อ่ะ
ปั้นจัน
ลอกเป้าตัวขนของมั่งตัวยกของใส่รถอย่างเงี้ยป่ะเออขนเหล็กไปวางขนไม้ไปวางเงี้ยตัวลอกเลย
ไหน เนี่ย เฮ้ยมันเป็นปั้นจันไว้ขนนี่หมอน
นี่ เนี่ยมันหมุนได้นะเออใช่
ก็ใช่ไงไว้วางหมอน
ลอกสมัยนี้นะเนี่ยยุค 19
ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง
สงครามโลกเท่าไหร่วะ 194เหรอ
เฮ้ยนี่เขายังใช้งานอยู่เลย เอาไปดูเลย
นี่ดูหมุดดูหมุด
เนี่ยดูหมุดเหรอ
เนี่ยหมุดตัวนี้นี่คนตอกตายไปแล้ว
อ๋อจริงเหรอเนี่ย ไหนอะมีกี่หมุดอะตายหมดทุกหมุดเลยใช่ไหมเฮ้ยแต่หมุดนี้มีปีอะไรบอกเนี่ย
หมุดใหม่ปะวะทำไมมันไอ้นี่ยังวะ
อ๋อ H beam H beam 90เนี่ยสงครามโลกครั้งที่2เลย ดูการใส่หมวกก็รู้แล้ว นี่เฮ้ยนี่ลานชลาเก่าเนี่ย นี่มีค่าโดยสารด้วยดูดิรถวิ่งกี่โมงถึงกี่โมง
นี่ อยู่ไหนวะนู่นที่ป้ายเก่า
ป้ายไหน
นั่นน่ะพี่หลง
มีราคาบอกว่า
ไม่มีเวลา
เอ้ยรถเขายังใช้เอ้ยลานยังใช้อยู่เลย
11 โมงไง
เขาบอกว่า11 โมงมีรถไฟวิ่งเนี่ย
ถามชาวบ้าน
ไม่มีราคาบอก จะขโมย ไม่หน่อยเหรอวะ เชี่ยแบตหมดไวมาก เฮ้ยนี่แคนตัสปะเนี่ย หน่องนี่แคนตัสปะ
เฮ้ยไอ้นี่ไงที่หมึกอะไรนะกระต่ายอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร อืมไม่รู้หรือเปล่า
เดี๋ยวพาเข้าถ้ำหน่อย
ชวนไอ้ออยเดินชวนเดินทะลุไปไหม
ทะลุได้ปะ
นู่นทะลุไปออกฝั่งสุพรรณ
มึงก็เวอร์
หยอกหยอก
หนุ่มมีแบงค์
ไม่เอาเดี๋ยวลองดู ไม่เป็นไรครับ
ดอกไม้ไหมคะ
เราวิ่งไปพี่ป่าก็รีบวิ่งไปแย่งเลย
<laughs> เฮ้ย ลงมาเปล่า
ไม่ไปเหรอ
ฝากถือไว้เดี๋ยวว่ายน้ำ
เนี่ยสะพานนู่น สะพานนู่น
สะพานแม่น้ำแควอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเดินไปถึงนู่นน่ะเหรอ
เออทางรถไฟมรณะ
เฮ้ยคลาสสิกนะ
อันนี้รถไฟวิ่งผ่านปะ
ผ่าน
อ๋อจะเป็นเวลานะ
อืม เป็นวันบ้างเลยไม่รู้วันไหนบ้าง
อันนี้นี่หันมองคุ้งเลยคนมาเยอะแยะเลย
เนี่ยวิ่งแล้วเนี่ยไปออกตัวเมืองหาข้าวกินได้
ขายให้ก่อน ขายให้
โอ้ยร้อนว่ะ ร้อนก่อนกลับบ้าน ที่สุดท้ายครับ สะพานข้ามแม่น้ำแคว อันนี้ไม่สมูทว่ะ เปลี่ยนกล้องก่อน ก่อนกลับนะครับ ยั่วๆไปเลย
คนละครึ่ง
วิดีโอ
แน่นๆเดี๋ยวเจอกันอีกที ที่บ้านเลยครับ ซูมเนี่ย
เจอกันอีกทีที่บ้านทอดไข่กินก่อน
หลับดีครับ
แกแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งกิน
ไปแล้วเจอกันที่บ้าน เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เดินทางต่อ
ไม่พี่วันแล้วหนู save หนูทำไงวะ
กลับบ้าน กินข้าวเสร็จแล้วออกมาจากตัวเมืองกาญ 5:30 นะครับเดี๋ยวจะดูว่าถึงบ้านกี่นาทีกี่ชั่วโมง เดี๋ยวไปเจอที่บ้านนะครับ ใกล้ถึงบ้านแล้ว อีกนิดเดียวครับ ที่บ้านก็24 องศานะติด ถึงบ้านยังปลอดภัยนะ โอ้โห รถตึก โอ้ย หายากเลย
นี่เอาลงปะ ต้องแกะลง
อ๋อพอแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ไง เดี๋ยวเข็นลงไป เฮ้ยมอไซค์ไปไหนวะอ๋อ รถพี่จักรจอดอยู่นี่ ก็จอดตรงนี้แหละถูกแล้วลืม ถึงบ้านยังปลอดภัยครับครบ รถไม่มีปัญหา สุดยอดสุดยอด
ไอ้ถุงเครื่องมืออยู่ใต้เบาะเหรอ
เอออยู่ใต้เบาะเอิร์ธ เออต้องรัดใหม่ดิ
ไม่เป็นไรก็ต้องรัดกล่องอยู่แล้วนะ
อ๋อเออเอากล่องกลับที่นี่ว่า โหมีอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ยไอ้นี่ด้วยนี่ว่า
ตะข่าย
ไม่ได้ใช้ตะข่ายเอาไปเกะกะมา
อืม
แล้วก็บล็อกไอ้นี่ไฟฟ้า
เนี่ยของพี่
เฮ้ยอันนี้ของใครอ๋อเสื้อฝน บล็อกไฟฟ้า
อือฮึ
มีอะไรอีกป่ะ
มีอะไรปะ
ไม่มี
มีนะ
ไปยันบล็อกไฟฟ้า
มันแอดได้ใช่ปะ
ยังนงยังในครบ เดี๋ยวมาดูกันว่าเอาอะไรไปบ้าง นี่ บ้า เสื้อฝน ไม่ตะข่ายไม่ได้ใช้ เดี๋ยวมาดูครับว่าเตรียมอะไรไปบ้างทริปนี้ แล้วออกกี่โมง แล้วออกมาจากการกี่โมง 5:30ใช่ไหม ถึงนี่ก็นี่ครับ สองทุ่มหกนาที รวมแวะปั๊มด้วย ใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงครึ่ง ขากลับ ถนนไม่ค่อยดีครับ ต้องขี่มาเรื่อยๆ อันตรายมืดด้วยไฟไม่มี ไฟ ที่เตรียมมาไปนี่ก็ นี้ก็เป็นพวกแก้วน้ำนะครับ เอาไว้กินไว้ใช้ แล้วก็ของใช้แล้วทิ้ง พวกจานช้อน นะครับ จานช้อนแก้ว ก็ พวกกระเป๋า อุปกรณ์ชาร์จแบตต่างๆ แล้วก็ในเกะนี้ก็จะมี ยางในนะครับ ยางใน2เส้น เอาไว้กันเผื่อรถยางรั่วครับ แล้วก็ ไฟ กล้อง นี้ก็หมดแล้ว ยากันยุง นี่เป็นเตานะครับ ค้อน ไฟฉาย ขวาน และนี่ก็เป็นพวกอุปกรณ์เต็นท์ไฟชีทนะครับ ในกล่องนี้ก็มีเสื้อผ้า ทริปนี้รถไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็พวกสายพาน ที่เติมลมนะครับ แล้วก็สายคันเร่ง อุปกรณ์ไฟฟ้า สายน้ำมัน ผมเทให้ดูดีกว่า มีเสื้อกันฝนอีกหนึ่งตัว อันนี้เป็นออโต้ลูปนะครับ อันนี้เป็นสายรัด ที่เติมลม ชุดบล็อกชุดเล็กนะครับ แล้วก็พวกน็อตเอาไปกันไว้ อันนี้เป็นสายพาน อันนี้ถ่าน นี่ครับ อันนี้ก็เป็นที่ปะยางเรเดียนนะครับ ของพวกเวปป้า แต่เราก็เตรียมยางในไว้เผื่อ มัน ขาดแก้มนะครับ เผื่ออะไรบาดแก้มยางแล้วมันปะไม่ได้ เราก็ต้องใช้ยางในแทน สำรองไป อันนี้เป็นสายพานเวปป้านะครับ สำรองไว้ เพราะทริปนี้เราไป3คัน อันนี้ก็เป็นพวกสายคันเร่งนะครับ กันไว้เผื่อขาด ก็พวก cable tie อันนี้ก็เป็นสายพ่วงแบตนะ เผื่อเวปป้าแบตหมด อันนี้ก็เป็นพวกคอยไฟ สายน้ำมัน แล้วก็พวกกาวประเก็น นี่ครับ พวกฟิวปลั๊กหัวเทียน อะไรจุกจิกจุกจิก เอาไปเผื่อไว้ก่อน แล้วก็ในนี้ก็จะมี นี่ครับ หลอดสลิง แล้วก็กล่องไฟนะครับ กล่องไฟนี้เอาไปกันคันนี้เอง สกิปเปอร์ เพื่อระบบไฟพังนะ มันเป็นรถเก่าแล้ว ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เครื่องมือไปเยอะมาก เนี่ย หลายกิโลเลย หนักมาก เราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะพังบ้าง ก็เตรียมไปไว้ก่อน นะครับ เอาไปทุกอย่าง เนี่ย <laughs> เยอะจริงๆ ลูกบล็อกเอาไปหมดเลย นี่ครับ ที่เติมลม ทริปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ค่าน้ำมันคันนี้มันเป็น2จังหวะ 150 ซีซี โดนไป โอ้โห เกือบพันนะครับ แต่เที่ยวคุ้มมาก ไปสังขะ ก็แวะมาเรื่อย คุ้มจริงๆครับทริปนี้ โอเคครับ ถึงบ้านโดยปลอดภัยครับ สำหรับทริปปีใหม่นี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ